อยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่บ้านแกนะครับตำบลหนองขวาวนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นคราดติดรถไถนะครับคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโครงผานนะครับ รหัสผาน ดี เอช สองสี่หก เอฟ นะครับ ก็ใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับหกใบนะครับนี่สองสี่หก สองสี่ก็หมายความว่าใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับ หก เอฟ ก็หมายความว่าหกใบนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตรงรุ่นนะครับคูโบต้านะครับคราดของเรานะครับนี่เดี๋ยวมาดูนะครับว่าลูกค้าที่สั่งซื้อออนไลน์ไปนะครับ จะติดตั้งยังไงนะครับ ติดตั้งเองได้ไหมจับยึดตรงไหนนะครับ ติดตั้งยากไหมนะครับ เป็นคำถามที่ลูกค้าสอบถามมุมเข้ามาเยอะนะครับ ว่าเอ๊ะส่งไปภาคเหนือแล้วช่างไม่ได้ไปติดตั้งให้จะติดตั้งยังไงนะครับ ติดตั้งยากไหมนะครับ ต้องเชื่อมต้องแปลงอะไรไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้เลยนะครับ ว่าการติดตั้งติดตั้งอ่ายังไงนะครับ ง่ายมากนะครับ ก็ เดี๋ยวทีมงานครับจะติดตั้งให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็รหัสผานเนี่ย เป็นคูโบต้าห้าสิบแรงใบผานยี่สิบสี่นิ้วเนี่ยครับโครงผานเห็นไหมครับนี่สันกระดูกยาวทั้งแถบเลยครับนี่ ครับเราก็จะจับยึดแล้วก็ขันน็อตยึดได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ลูกค้าก็จับยึดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่บนโครงผานตัวนี้นะครับนี่ อ่ามันก็จะที่จะขยับนะครับ ที่จะขยับนะครับ ถ้ามันติดนะครับ ก็ขยับน็อตตัวนี้นะครับ ขยับเข้ามาด้านในนะครับ นิดนึงนะครับนี่ เราทำขามาฟิตเลยนะครับนี่ครับ การติดตั้งก็อยู่ประมาณนี้เลยด้านล่างก็ใส่ในส่วนของประกับล็อกแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ ครับวางลงแล้วก็จะอยู่ในระดับนี้นะครับ ในส่วนการที่เรา slope ฟันเนี่ย ที่ลูกค้าเห็นนะครับ เวลาวางลงเนี่ยครับ ผานไถนะครับ เวลาใช้งานมันยกขึ้นยกลงเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยเลยครับ ถ้าเราทำฟันตรงเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ ถ้าเราทำฟันตรงเลยนะครับ องศาการวางเนี่ย วางลงปุ๊บเนี่ย ขามันเนี่ยนะครับ มันจะเสียศูนย์ก่อนก่อนเพื่อนเลยนะครับ ก็โครงสร้างเนี่ย ขานี่แหละครับสำคัญมากนะครับ ถ้าเรา slope ฟันแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ การวางเนี่ยครับ เขาจะนอนกับพื้นก่อนนะครับ ถ้ามันโหลดเกินนะครับ องศาที่มันยื่นออกมาแบบนี้นะครับ นี่ มันจะสามารถที่จะยกขึ้นได้แบบนี้นะครับนี่ ยกขึ้นได้เองนะครับ โดยที่มีสปริงสองตัวนี้กดอยู่นะครับ มันจะทำให้ขาเราเนี่ยใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ เราออกแบบมาเนี่ยคือ เอ่อตัวนี้เป็นตัวที่เราปรับปรุงแล้วใช้งานได้ดีที่สุด แล้วนะครับ ก็ถ้าดินเปียก เราก็ปรับรูหนึ่งนะครับ ดิน ประมาณอมๆน้ำหน่อยเราก็ปรับรูรูที่สอง นะครับ ถ้าเป็นดินแห้งเราก็ปรับรูสามรูสี่นะครับ ก็อยู่ที่การไถตื้นไถลึกด้วยนะครับ รูซ้ายอยู่ฝั่งไหนฝั่งขวาก็ต้องอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ผมเนาะเดี๋ยวให้ทีมงานยกขึ้นให้ดูนะครับ อ่าทีมงานภาพขึ้นนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับการตั้งขอแค่ไม่ชนกับเบรกขี้เมาตัวนี้ก็โอเคแล้ว ครับ ยกขึ้นก็จะอยู่ในโครงผานไถ เราแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะ นี่ครับอยู่ในโซนของล้อรถโผล่มานิดหน่อยนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ใครสนใจก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับ ช่างเอ็มสอเจริญการช่างนะครับนี่ครับ add ไลน์มาสอบถามผมก็ได้นะครับ ก็มีตั้งแต่รุ่นอ่าสามสิบสี่แรงสามสิบหกแรงสี่สิบแรง แล้วก็ คูโบต้าสี่สิบเจ็ดแรงสี่ สี่สิบห้าแรงห้าสิบแรงนะครับ หรือจะเป็นรุ่นใหญ่ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ก็สามารถที่จะผลิตให้ได้ Ford นะครับ แล้วก็ผลิตได้ยันมาคูโบต้าอิสกินิวฮอลแลนด์นะครับ เราสามารถผลิตให้ได้เกือบทุกรุ่นนะครับอ่าก็ทำสีให้ตรงสเปค แล้วก็โครงผานเนี่ยครับโครงผานจะมีค่อนข้างหลายรุ่นนะครับ เราจะผลิตตามสเปคโครงผานใครโครงผานมันนะครับระดับขาความกว้างความยาวอยู่ใน master ที่เรามีอยู่ที่โรงงานแล้วนะครับ เราออกแบบมาค่อนข้างเยอะแล้วสามร้อยกว่าท่านแล้วนะครับ ที่ สั่งซื้อกับ เอ็ม สเจริญการช่างนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับ